สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกมใหม่นะคะ ชื่อเกม Honkai Star Rail นะคะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมใหม่ล่าสุดนะคะ จากค่าย hoyoverse นะคะ ซึ่งแม่บ้านเองก็คือสนใจเกมนี้อยู่เนาะก็คือแบบสนใจเลยแหละ เพราะว่าอันนี้ต้องขออนุญาตอธิบายแนวเกมคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรูปแบบการเล่นของเกมด้วย ซึ่งเกมนี้เป็นแนว turnbase RPG เนาะซึ่งแม่บ้านเองเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนที่แบบถ้ามันเป็นเกมมือถือนะคะ แม่บ้านจะชอบเล่นแนว turnbase มากกว่าเนาะซึ่ง เกมนี้ก็คือจะเป็นค่ายเดียวกับ Genshin Impact นะคะ ซึ่งแม่บ้านเคยลองเล่น Genshin เนาะแต่แม่บ้านแบบว่าแยกร่างไม่ไหวนะคะ แต่ว่าเกมเนี้ยสนใจเพราะว่ามันเป็นแบบ turnbase เนาะซึ่งอันเนี้ยแม่บ้านก็เลยรู้สึกว่า Genshin เนี่ยมันจะเป็นแบบออกใน Open World นะคะ แต่ว่าเกมเนี้ยเป็น turnbase แม่บ้านก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ทำออกมาโอเคเนาะเพราะว่าในเมื่อเขาเป็นค่ายเดียวกันนะคะ ก็คือ hoyoverse เนาะเขาก็น่าจะแบบไม่อยากให้เกมแนวเกมมันแบบ เหมือนรูปแบบการเล่นมันไม่อยากให้จะแบบว่ามันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการออกแบบตัวละครอะไรเนี่ยมันก็ดูแบบเอ้ยตอนแรกเห็นครั้งแรกนี่แบบเดี๋ยวนะ Genshin หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็อย่างว่าเนาะค่ายเดียวกันอ่ะเกมนี้นะคะเป็นเกมมือถือเนาะแนว turnbase ใช่ไหมซึ่งก็จะมาเปิดวันที่ 26 เมษายน 2566 นี้แล้วนะคะ ซึ่งแม่บ้านก็เลยแบบมาแอบโปรโมทนิดนึงเพราะว่าสนใจนั่นเอง ซึ่งใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนได้นะคะ ตอนนี้คือลงทะเบียนล่วงหน้าไป 10 ล้านก็คนแล้วนะโห ซึ่งแม่บ้านเองก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในเรื่องคร่าวๆเท่าที่แม่บ้านแบบไปทำการอ่านมาเนี่ยก็มันก็เหมือนกับเป็นการแบบเดินทางข้ามดวงดาวอะไรแบบนี้เนาะด้วยรถไฟนะคะ เขาก็เลยตั้งเหมือนกับตั้งชื่อเกมนี้ว่า honkai Star Rail นะคะ ซึ่งเกมนี้สามารถจะเล่นบน PC ได้ด้วยนะ ก็คือเล่นในมือถือก็ได้ทั้งผ่าน App Store หรือว่า Google Play นะคะ คือได้ทั้ง iOS และ Android เลย แล้วก็ในมือถือ เอ้ยใน PC เนี่ยสามารถจะเล่นผ่าน Epic Game Store นะคะ เขาน่าจะไปจับมือกันเนาะ ซึ่งก็สามารถเล่นผ่าน PlayStation ได้ด้วย แต่ว่าใน PlayStation เนี่ย หรือว่าเครื่อง PlayStation เนี่ยยังไม่เปิดตัวนะคะ ก็คือ 26 เมษายนเนี่ยทางในมือถือแล้วก็ PC เนี่ยจะเล่นได้พร้อมกันเลย แต่ว่าในเครื่องคอนโซลกับ PlayStation เนี่ยคือยังต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าก็คือยังเปิดตัวเร็วๆนี้อยู่ ก็คือยังไม่พร้อมอะเนาะ ก็ต้องรอก่อน ทีนี้นะคะ เรามาดูตัวละครกันนี่ซึ่งตัวละครเนาะก็ ตัวละครตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็มีแบบอย่างเงี้ยแล้วก็บอกโอ้โหตัวผู้หญิงคือแบบแม่บ้านชอบตัวนี้มาก ถ้าเกิดแม่บ้านออกเสียงตัวไหนหรือพูดชื่อตัวไหน หรือว่าพูดคำศัพท์ไหนผิดไปต้องขออภัยกันก่อนนะคะ ก็อันเนี้ยตัวเนี้ยพิมิโกะคือแม่บ้านชอบนางมากนะคะ ซึ่งแบบดูดีทุกคนเท่มาก เดี๋ยวก่อนนะเราย้อนกลับแบบหนึ่ง ไปน่ารักก่อนอะ คือจะให้ดูว่าแล้วตัวผู้ชายก็คือแบบเท่มากค่ะแล้วมันก็มีอีกหลายๆตัวด้วยนะอันนี้ตอนนี้คือมีให้ดูประมาณนี้นะคะแล้วคือไงอะคือตื่นเต้นอะคือไม่เคยเจอตัวผู้ชายหล่อๆ <laughs> ไม่ใช่ คือตัวผู้หญิงอะปกติแม่บ้านจะชอบแบบเล่นตัวผู้หญิงเป็นหลักนะคะแต่ว่าเกมนี้เป็นยอมรับว่าเป็นเกมแรกที่เห็นตัวผู้ชายแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็เลยแบบ เอ้ยได้ทั้งชายผู้หญิงเลยก็คือแบบ ไม่รู้สิตัวปกติอะเกมมันมักไม่ค่อยเน้นตัวผู้ชายนะคะซึ่งแบบเราเป็นผู้หญิงแล้วก็จะแบบ <sighs> ตัวผู้ชายหล่อๆเท่ๆไม่ค่อยจะมาแต่ว่าโอเคตัวผู้หญิงคืองานดีอยู่แล้วแล้วก็เนี่ยมันมีแบบตัวนี้ก็เท่ค่ะทุกคนคือแบบอ๋อ บ้าไปแล้วแม่บ้านบ้าไปแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปดู gameplay กันหน่อยนะคะว่า gameplay ของเกมนี้เป็นยังไงเนาะ ก็รูปแบบ gameplay นะคะก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยก็คือเหมือนแบบสามารถเดินไปไหนมาไหนได้แต่ว่าถ้าเวลาเราเจอศัตรูหรืออะไรเงี้ยมันจะตัดเข้า cutscene นะคะซึ่งอันเนี้ยแม่บ้านเอามาจากคลิปของทางผู้พัฒนาเลยนะคะซึ่งก็มันจะเป็นแบบ turnbase เลยนะคะเดี๋ยวก็ไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะคะก็ดูตามแม่บ้านได้เลยเนาะซึ่งคือแบบแม่บ้านจะบอกว่าไงดีคือแม่บ้านชอบแนวนี้เนาะซึ่งแม่บ้านรู้สึกว่าเวลาเรามีหลายๆตัวละครเนี่ยแม่บ้านก็จะแบบเอามาใช้ให้หมดทุกตัวนะคะอะไรประมาณนั้นซึ่งแบบเท่าที่ดูนะตอนนี้นะคะใน gameplay คือสามารถที่จะเอาออกมาได้4ตัวละครนะคะแล้วก็เป็น turnbase เนาะก็คือต้องมีการวางแผนนิดนึงอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นรูปแบบ gameplay ที่แบบแม่บ้านชอบอะไรแนวๆนี้นะคะแต่ว่าคืออันนี้คือพูดถึงแบบเกมมือถือเนาะก็อันนี้ถ้าใครถูกใจหรือว่าอยากจะลองเล่นกับแม่บ้านก็อย่าลืมนะวันที่ 26 เมษายนมาลองไปด้วยกันเนาะแล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่แบบจะไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือแน่นอนนะคะเกมมีภาษาไทยด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยจะมีภาษาไทยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะมีแน่นอนนะคะเพราะว่าขนาดหน้าเว็บเองยังมีให้เลือกภาษาไทยเลยเนี่ยก็ทุกคนน่าจะเห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะแต่แม่บ้านแค่แบบไม่ได้ <laughs> โทษทีที่ไม่ได้พูดถึงจุดนี้ให้เร็วกว่านี้นะคะก็ประมาณนี้เลยนะเนี่ยดูดิแบบคือแบบเจ๋งนะคะโอเค แล้วก็ คือน่าสนใจมากโอเคเอาเป็นว่าขออนุญาตฝากเกมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าแม่บ้านเองก็คือสนใจอยากเล่น <laughs> เกม Honkai Star Rail นะทุกคนถ้ายังไงก็ มาร่วมผจญภัยไปด้วยกันนะคะวันที่ 26 เมษายน 2566 ก็เจอแม่บ้านแน่นอนเนาะก็โอเคแล้วเจอกันนะคะซึ่งแม่บ้านก็เล่นอาจจะได้เล่นเกมนี้ไปสักพักป่ะยาวๆบอกไม่ถูกก็คือยังไงก็ตามก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับเกมนี้แม่บ้านจะพยายามศึกษาเอาที่แม่บ้านทำได้นะคะส่วนถ้าใครแบบเล่นอยากจะเล่นเกมนี้หรือมีอะไรแนะนำสำหรับเกมนี้ก็สามารถบอกแม่บ้านได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะเราเจอกันเด้อบ๊ายบาย